ลูกเอ้ย แม่ท่าลูกห่อข้าวมาใส่บาตรให้แม่กินอยู่เด้อลูกเอ้ย สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งของเฮาเนาะกำลังกาเกียมเฮ็ดข้าวต้มขนมลงตักบาตรมื้ออื่น มื้ออื่นนี้ก็เป็นมื้อวันศีลใหญ่เนาะเป็นมื้อห่อข้าวประดับดิน ฝนก็ตกรินพี่น้องเอ้ยพากันเฮ็ดห่อข้าวอยู่เถียงนาเนาะพร้อมหน้าพร้อมตา ก็เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งเนาะเฮาก็กะเกียมเฮ็ดตักบาตรให้คนที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ญาติพี่น้องให้พ่อแม่ป้าลุงอาวอาของเฮาให้ลูกให้หลานให้ทุกคนที่ล่วงลับไปแล้วหั้นแหละเนาะพี่น้อง ประเพณีลาวเฮาหลายคนก็คือสิรู้จักเนาะฮอดยามห่อข้าวห่อข้าวประดับดินหรือห่อข้าวสลากหั้นแหละพี่น้อง มื้อนี้ครอบครัวเปิ้นและน้าสาวก็พากันเฮ็ดข้าวหนมเนาะข้าวหนมไส้เค็มว่าสิเอาไปตักบาตรก็พากันมาเฮ็ดอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องมื้อนี้หลายคนฝนก็ตก ตกเป็นบางบาดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกพี่น้อง เพิ่นก็ห่อขนมเนาะห่อเองเพราะว่าตัวเองสิเอาไปตักบาตรก็ต้องเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง พี่น้องอยู่ทางบ้านก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมลงไปตักบาตรให้คนที่ล่วงลับให้คนที่เสียไปแล้วเนาะญาติพี่น้องของเฮาไปเฮ็ดบุญตักบาตรให้เพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นต้องท่ากินแน่นอนเนาะบุญห่อข้าวสลากนี่เป็นมื้อของเพิ่นเป็นมื้อของเพิ่นที่ผู้ล่วงลับไปแล้วเพิ่นก็ต้องรอคอยญาติพี่น้องเฮ็ดห่อข้าวห่อน้ำไปให้เนาะคันแม่นคนเฮาที่ยังมีชีวิตอยู่ก็สิว่างานบุญสงกรานต์หั้นแหละพี่น้องก็คล้ายๆคือกันนั่นแหละเฮาก็ท่าเล่นบุญ คือเพิ่นก็ท่ารับบุญจากลูกจากหลานเนาะห่อข้าวเฮาก็สิใส่เบิดทุกอย่างที่เฮาหาได้หั้นแหละพี่น้อง เป็นหมากไม้บ่ข้าวต้มขนมเนาะเครื่องครัวที่เป็นหน่อมุงหน่อไม้เครื่องที่กินได้หั้นแหละ เครื่องครัวเฮาก็จะใส่มีพริกปลาแดกแป้งนัวเนาะพี่น้อง ใส่ครบเบิดซุอันซุอย่างเลยเพราะว่าอันใดที่เพิ่นมักเพิ่นล่วงลับไปแล้วเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดบุญให้เพิ่นเพิ่นก็ได้รับเพิ่นก็ได้กินเนาะมื้อนี้ครอบครัวเพิ่นก็ใส่หลายอย่างแฮ่งมีกบมีปลามีหอยมีกุ้ง ตัวใดที่หามาได้เอามาใส่เบิดเลยเนาะพี่น้องทางบ้านเด้เป็นจั่งใดพากันห่อข้าวแล้วล่ะบ่มื้ออื่นไปตักบาตรอยู่ไสคอมเมนต์มาเด้อท้ายคลิปนี้เปิ้นขอฝากพี่น้องนี่เด้อกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้นได้เฮ็ดคลิปครั้งต่อไปบ๊ายบาย